หลักการศาสนาของอัลลอฮ์นั้นเป็นหลักการแห่งการป้องกันความเสื่อมโทรมทางศีลธรรม จากเดิมแล้วหลักการศาสนาของอัลลอฮ์ใครหลายคนก็จะมีความรู้สึกว่าเหมือนกับตีกรอบเราเนี่ยไม่ให้เรามีอิสระทางความคิด แต่ยิ่งโลกมีความเปลี่ยนแปลงไป เราจะยิ่งได้เห็นถึงความจำเป็นของการที่จะรักษาไว้ซึ่งศาสนาให้นำมาสู่การปฏิบัติ กรอบที่อิสลามได้ตีให้กับเราไว้เนี่ยไม่ใช่เป็นเส้นแบ่งไม่ให้เราก้าวออกไปในโลกแห่งความอิสระ แต่กลับกลายเป็นเกราะป้องกัน ผู้ที่ได้นำอิสลามมาใช้ในชีวิตเขาก็จะเหมือนมีเกราะป้องกันชีวิตของเขา ท่านรัฐมนตรีเนี่ยได้พูดถึงว่าระวังเรื่องของยาเสียสาว และพบว่ามีเหยื่อเนี่ยสูงขึ้นทุกปี ดังนั้นในหลักการศาสนาอิสลามให้ทั้งหญิงและชายได้มีการลดสายตาลงต่ำและไม่เอาตนเองเข้าไปอยู่ใกล้โอกาสในการที่จะนำไปสู่เรื่องของการซีนา เช่น การห้ามซึ่งการให้หญิงและชายที่สามารถแต่งงานกันได้อยู่ลำพังกัน2ต่อ2การที่จะเดินทางไปไหนสำหรับสตรีมุสลิมะนั้นจะต้องมีมะฮรอมของเขาไปด้วย รวมถึงการสวมใส่ฮิญาบปกปิดเรือนร่างทำให้เราได้รู้ว่าหลักการศาสนาของอัลลอฮ์นั้นเป็นหลักการแห่งการป้องกันความเสื่อมโทรมทางศีลธรรม ด้วยความเมตตาจากอัลลอฮ์จริงๆ คุณผู้ชมเชื่อผม เราเป็นมุสลิม เราเชื่อในอัลลอฮ์และอัลลอฮ์นั้นทรงยุติธรรมเสมอ เราจะเห็นว่าในโซเชียลเนี่ยมันมีการสร้างโพสต์ที่มีการยั่วยุความรู้สึกโกรธของพี่น้องมุสลิมผิดกฎหมายนะคุณผู้ชม แต่ว่าบางครั้งใช้โปรไฟล์ที่ไม่ใช่ของจริงนะครับมันก็ต้องสืบซึ่งมันก็ต้องใช้ค่าใช้จ่าย แต่คุณผู้ชมสังเกตดีๆโพสต์พวกเนี้ยไปดูซิว่ามันมีคนกดไลค์กี่คนเห็นกี่คน ส่วนใหญ่หลักหน่วยทั้งนั้นเลย สิ่งที่เขาต้องการที่อยากจะสร้างความปั่นป่วน ให้พี่น้องมุสลิมไปด่าทออัลกอริทึมของ Facebook ไม่นำส่ง คนไม่เห็นครับ ความน่าเชื่อถือของ Account ก็มีส่วนด้วย แต่ถ้าเราเนี่ยไปแชร์คอมเมนต์ระบบ AI ของเขาจะตรวจจับพอเข้าใจผิดคิดว่าเป็นโพสต์คุณภาพ มันจะนำส่งนะครับ จะเริ่มเปิดการมองเห็นให้กับกลุ่มเป้าหมายกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ ดังนั้นการปกป้องอิสลามเนี่ยสิ่งสำคัญนะคือการนำมารยาทอิสลามเนี่ยมาใช้กับตัวตนของเรา ตอนนี้เนี่ยเวลาที่มันมีการปั่นขึ้นมา จะมีพี่น้องชาวพุทธศาสนิกชนชาวคริสเตียนเนี่ยเข้าไปตอบโต้คนที่ทำโพสต์เหล่านี้ และปกป้องพี่น้องมุสลิมมากขึ้นเรื่อยๆ การที่เราไปด่าเขามันก็หยุดเขาไม่ได้ คนทำแบบเนี้ยมันจะรู้สึกว่ามันยิ่งสนุกมันยิ่งรู้สึกว่ามันทำแล้วมันมีผลกระทบต่อความรู้สึกของผู้ศรัทธามุสลิมคุณผู้ชมเชื่อผม เราเป็นมุสลิม เราเชื่อในอัลลอฮ์และอัลลอฮ์นั้นทรงยุติธรรมเสมอ อาลีน่าพิซซ่าแอนด์ฮาลาลฟู้ดพิซซ่าที่นี่คือตำนานแห่งเมืองหาดใหญ่ ด้วยสูตรพิเศษทุกขั้นตอน แป้งฉ่ำดุจละลายได้เพียงลิ้นสัมผัส อาลีน่ายังมีอาหารอิตาเลียน หรือครัวไทยก็ว้าวทุกเมนู กาแฟสด โรตีชาชักก็จัดเต็ม จัดเลี้ยงหรือกรุ๊ปทัวร์ อาลีน่าก็พร้อมดูแลด้วยมาตรฐานบริการ มาหาดใหญ่ต้องไม่พลาด อาลีน่าพิซซ่าแอนด์ฮาลาลฟู้ดเช็คอิน รับเฟรนช์ฟรายฟรีทันที บิงซูนมหกคลอง 19 บางน้ำเปรี้ยวเปิดแล้ว อร่อยเย็นๆฉ่ำๆกับบิงซูชื่อดัง อาหารนานาชาติเกาหลีอิตาเลียนไทยอีสาน สายเนื้อตำหกจกเตี๋ยวก็จบครบในร้านเดียว ร้านอาหารฮาลาลระดับพรีเมียม บรรยากาศกลางทุ่งนา แต่ราคาน่ารัก บิงซูนมหกคลอง 19 บางน้ำเปรี้ยวสิงโตทอง ใกล้มัสยิดอัลอัซฮาร์อร่อยตรงปกยกเป็นจุดนัดพบใหม่ของครอบครัวและผองเพื่อนได้เลยครับ ข้าวเกรียบปลาตราซีรีน เคดีไฟเบอร์ ปูคอนโด บิงซูนมหกคลอง 19 บางน้ำเปรี้ยว อาลีน่าพิซซ่าแอนด์ฮาลาลฟู้ดเมืองหาดใหญ่เดี๋ยวมามา สงขลาและหาดใหญ่ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติความจำเริญความเอ็นดูเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบแด่คุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับขอชุกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการด้วยรักและศรัทธาครับเป็นรายการสดทุกเช้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับตั้งแต่เวลา 6 น.ถึง 7 น.ขออภัยครับตั้งแต่เวลา 6 น.30 น.ถึงเวลา 7 น.โดยประมาณนะครับพบเจอกัน2ช่องทางครับทางเพจ Facebook ด้วยรักทีวีและทางสถานีโทรทัศน์เพื่อเด็กกำพร้ายาตีมทีวีซึ่งเป็นองค์กรที่ อยู่ภายใต้การทำงานของมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้านะครับเป็นงานใหญ่นะที่ได้รับบัญชาจากอัลลอฮ์เหมือนกับพวกเราทุกคนนี่แหละนะแต่ว่า เป็นหัวใจของพี่น้องมุสลิมเนี่ยที่รวมตัวกันภาษาอาหรับเรียกว่าเป็นญะมาอะห์นะเป็นกลุ่มก้อนในการที่มีหัวใจเดียวกันในการทำงานรับใช้ศาสนาของอัลลอฮ์อย่างจริงจังนะฮะอย่างจริงจังของชีวิตเลย นะครับ ผมบังอุมัรอภิชาติสุจิตวรรณศรีนะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการวันนี้เนี่ย บังอุมัรมีเรื่องที่อยากจะคุยคือเรื่องราวนี้ต้องบอกก่อนว่า ด้วยการที่ผมได้รับการอบรมสั่งสอนมานะฮะแล้วก็อิสลามก็ได้สอนเราด้วยเนี่ยนะครับ ทำให้เวลาที่เจอสภาวะของใครก็ตามที่เขา ทำผิดไปเขาก้าวพลาดไปเนี่ย สิ่งที่ ผมจะมอบให้ก็คงจะไม่ได้เป็นการเหยียบซ้ำนะหรือว่าเป็นการซ้ำเติมเพราะมันไม่มีประโยชน์ครับคุณผู้ชมทั้งตัวเขาแล้วก็ตัวเรา แต่สิ่งที่เราหยิบยกมาพูดคุยเนี่ยก็เพื่อที่จะมา ถอดบทเรียน นะครับให้กับทั้งตัวเราแล้วก็คนที่เรารักทุกๆคนซึ่งพี่น้องที่ รอรับชมรายการจากเพจด้วยรักทีวีหรือว่ารับชมทางโทรทัศน์เนี่ย ก็เป็นพี่น้องที่ผมรักอยู่แล้วดังนั้นเดี๋ยวเราจะถอดบทเรียนนี้เนี่ยแล้วก็มาร่วมกันเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ไปด้วยกันนะครับ นั่นก็คือเรื่องราวของ ดารานักแสดงอยู่ท่านหนึ่งนะครับซึ่ง ใช้ชีวิตซึ่งในโปรไฟล์เนี่ยก็จะเป็นชีวิตที่ สวยหรูมากๆเลยนะครับ ขึ้นเครื่องบินส่วนตัวนะฮะ มีรถ คันหนึ่งก็ 40-50 ล้านบาทนะฮะแล้วก็ เรียกว่าอยู่ในตัวท็อปหรือว่าเขาเรียกว่าเป็นตัวแม่ของวงการไฮโซหรือเซเลบของดารานักแสดงในประเทศไทยคนหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะฮะแต่ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นท่านใด ประเด็นก็คือว่า เรื่องของการเงินมีปัญหานะฮะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็ได้มีการออกรายการโหนกระแส แล้วก็ได้สารภาพว่าความผิดพลาดคือการ เหมือนเป็นการใช้เงินเกินตัวนะครับแล้วก็เหมือนกับซื้อทุกอย่างที่อยากได้ขาดการบริหารการเงินหรือใดๆก็แล้วแต่ แล้วปรากฏว่ามีการไป ขอยืมเงินนะ ขอยืมเงินกับคนนั้นคนนี้เนี่ยก็หลายคนเหมือนกันนะครับเฉพาะคนคนเดียวเนี่ยที่เป็น คนที่ไว้ใจเธอเนี่ย ให้ไปทั้งหมดจริงๆมูลค่าอยู่ประมาณ60ล้านคือผมก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่า โอ้โหคนที่เป็นมหาเศรษฐีเนี่ยเขายืมกัน60ล้านเหมือน60บาทเลยนะอะไรเงี้ยนะครับเขาก็ให้ยืมกันได้นะ บางคนนั้น20ล้านคนนั้น15ล้านประมาณนี้ เรื่องนี้ผมอยากจะถอดบทเรียนว่า ด้วยความที่ อัลลอฮ์ทรงเมตตาให้ผมเนี่ยได้มีกลุ่มเพื่อนเนี่ยอยู่หลายกลุ่มนะอยู่หลายสังคมมากผมมีกลุ่มเพื่อนที่เป็นพี่น้องร่วมศรัทธานะที่ ใช้ชีวิตเรียบง่ายสวยงามนะฮะหรือว่าอาจจะเป็น พี่น้องมุสลิมเรานี่แหละนะครับแต่ร่ำรวยนะแต่ว่าหัวใจนี่แบบอบอ้อมอารีนะครับ หรือว่าจะเป็นกลุ่มสังคมที่อาจจะมีการแข่งขันกันนะหรือว่าเป็นสังคมที่มีการประจบประแจงกันผมก็จะเจอกันหลายๆสังคมด้วยกัน งานบางงานเนี่ยที่มีการจัดขึ้นเพื่อที่จะไปยกยอคนที่ ได้รับเกียรติใหม่ๆของสังคมอะไรเงี้ยนะฮะผมก็จะไม่ไปแทบไม่เคยไปนะเพราะว่ามันอึดอัดนะฮะ แล้วทุกครั้งเนี่ยคือ เอาอย่างนี้ดีกว่า ผมจะเล่าให้พี่น้องฟัง เคยมี ยุคนายกรัฐมนตรีอยู่ท่านหนึ่ง มีพี่อยู่ท่านหนึ่งที่ ก็เป็นผู้ใหญ่ ในวงการมุสลิมในวงการสังคมมุสลิมนี่แหละ ท่านก็หวังดีกับผมนะ ท่านก็ พาผมเนี่ยไป ร่วมรับประทานอาหารนะฮะกับนายกรัฐมนตรีเลยนะ ผมเนี่ยนั่งถัดจากนายกเนี่ยแค่เก้าอี้2ตัวนะคุณผู้ชม แต่ในขณะที่ทุกคนคือด้วยความที่นายกท่านนี้เนี่ยเพิ่งดำรงตำแหน่งใหม่ๆนะฮะ ก็มีคนทั้งโต๊ะนี่คือแบบประจบชมยอแบบสารพัดเลยแต่ผมพูดอะไรไม่ออก ผมพูดอะไรไม่ออก เพราะผมไม่เคยชินกับการที่ต้อง ประจบประแจงใครนะครับคุณผู้ชมแล้วผมไม่มีวาระจะคุยด้วย แล้วก็ผมก็ไม่มีอะไรที่อยากจะได้ด้วยนี่คือปัญหาในวันนั้นที่ผู้ใหญ่คนนี้ที่พาผมไปเนี่ย ก็บ่นผมนิดนึงว่า ทำไมไม่ประจบนะ ทำไมไม่พูดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วนายกท่านนั้นบอกว่าคือ ก็พูดในโต๊ะนะว่าใครมีอะไรอยากจะได้อะไรก็บอกนะก็จะเต็มที่อะไรเงี้ย มันไม่ใช่ตัวตนเราอ่ะคุณผู้ชม แต่นายกรัฐมนตรีคนนี้ในวันหนึ่งที่เขา ลงจากตำแหน่งแล้วในวันที่ สังคมอาจจะลืมเลือนเขาเนี่ย นะฮะ ผมไปหาเขาฮะ ผมไปหาท่านนะฮะ แล้วผมก็ ไปให้กำลังใจท่าน แล้วก็อยากจะช่วย ทำอะไรดีๆให้กับท่าน แปลกไหมคือผมไม่ได้ไปหาเขาในวันที่ เขามีอำนาจ แต่ผมไปหาเขาในวันที่เขาไม่มีอำนาจเลย คือผมมีความรู้สึกว่าเขาน่าจะต้องการ กำลังใจต้องการแรงหนุนต้องการมุมมองต่างๆเนี่ยนะผมก็ไปคุณผู้ชม แต่นั่นมันก็เป็นเรื่องราวที่ผ่านมาแล้ว ดังนั้นสังคมในหลายสังคมที่ผมไปได้เจอเนี่ยก็อาจจะมีที่มีการแข่งขันกันเรื่องของการ อวดความรวยผมก็มีนะแต่เพียงแค่ว่า ผมจะไม่ไป คือเวลาที่ผม เรียกใครก็ตามว่านี่คือเพื่อนของผมเนี่ย ผมจะไม่ได้สนใจเลยว่า เขามีธุรกิจอะไร เบื้องหลังของเขาเขา มีทรัพย์สินเท่าไหร่นะบางท่านเนี่ยบริหารทรัพย์สินเป็นหมื่นล้านเลยนะ หรือแม้กระทั่งเพื่อนผมที่เรียน เกริกด้วยกันเนี่ย ตอนสมัยปริญญาตรีเนี่ยนะฮะชื่อพี่ต๋องเนี่ย โอ้นี่ก็รวยมากนะฮะรวยมากธุรกิจมหาศาลเลย แต่เวลาที่เราคุยกันเนี่ยคือผมก็คุย ในฐานะเพื่อนคนหนึ่งแล้วผมก็เป็นเพื่อนที่อยากจะชวนเพื่อนเนี่ยเรียนตั้งใจเรียนด้วยกันนะฮะ ก็ หลายท่านที่ ได้มีโอกาสในการที่ติวให้ผมก็ติวให้นะฮะเวลาที่ข้อสอบที่มันยากๆนะหรือว่า เป็นสิ่งที่ต้อง present ที่เป็นเรื่องที่มันค่อนข้างเข้มข้นอะไรเงี้ยผมก็เต็มที่คือ เราเขาเป็นเพื่อนเราอ่ะ เขาอาจจะงานยุ่งอะไรก็แล้วแต่เราช่วยกันเราช่วยเขานะฮะมันก็สามารถที่จะเดินไปข้างหน้ากันได้มันไม่ต้องมานั่งแบบเฮ้ยคุณทำงานน้อยกว่าคุณค้นคว้าน้อยกว่าไม่ต้องฮะ แต่เราเนี่ยบริหารจัดการแล้วก็แบ่ง หน้าที่หมายถึงว่าแบ่งความสำคัญให้ทุกคนได้สำคัญเหมือนกันแค่นั้นจบนะฮะ ดังนั้น สังคมที่มีการแข่งขันกันในเรื่องของการอวดร่ำอวดรวยมันก็มีผมก็เคยไปนะฮะแล้วผมเห็น มันด้วยความที่มันไม่ได้เป็นอะไรเขาเรียกว่า ไม่ได้เป็นตัวตนของเราเองมันก็เลยไม่รู้สึกถึงการมีความสุขกับเหตุการณ์เหล่านั้นเนี่ยนะฮะเดี๋ยวสักครู่นะครับ สักครู่เดี๋ยวคุณผู้ชม มันก็ไม่มีความสุขกับเหตุการณ์ลักษณะแบบนั้นแล้วก็ไม่เคยคิดจะไปไม่รู้จะอวดทำไม <laughs> ไม่รู้จะอวดทำไมด้วยนะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเราจะถอดบทเรียนกับเรื่องนี้ มันทำให้เราได้รู้ว่าสุดท้ายเนี่ย ครอบครัวสำคัญที่สุด ผม ได้นำคลิปของ อดีตภรรยาฝรั่งอยู่ท่านหนึ่งเนี่ย ที่ได้เล่าเรื่องราวนะ ของชีวิตว่าโอ้ ตอนที่ร่ำรวยนะ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเต็มไปหมดเลย ตอนที่หมดตัวเนี่ย ถามว่าที่เคยกอดกันคิดถึงกันเวลาเจอกันจำได้จำไม่ได้เลยนะ เวลาที่ยืมเงินไปพอจะทวงขึ้นมา ก็บอกว่า ใจแคบ แล้วก็รวยขนาดนี้เนี่ยทำไมต้องมาทวงกับเงินแค่นี้ด้วย ก็กลายเป็นเสียเพื่อนไปเลย เขาก็บอกว่า ถ้า เขามายืม เราไม่ให้ต้องปฏิเสธให้เป็น ถ้าให้ยืมเสียทั้งเงินเสียทั้งเพื่อน นะครับเสียทั้งญาติ แต่ ถ้าไม่ให้ยืม จะเสียอยู่แล้วก็เสียแค่ เงิน จะเสียอยู่แล้วก็เสียแค่เพื่อนอะไรประมาณนี้เนี่ย ก็ทำให้คนดูคลิปนี้เนี่ยประมาณสัก 500,000 กว่าคนเนี่ยคุณผู้ชม คือมันเป็นการเรียกสติให้กับเราเหมือนกันนะฮะว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็ เขาใช้คำนี้ว่ากลับคืนสู่สามัญ แต่สำหรับผู้ศรัทธาเนี่ยเราจะรู้ว่าดุนยาเนี่ยมันไม่ใช่โลกแห่งการใช้เวลาเปรียบกับการแข่งขันเพื่อที่จะไปแข่งกับใครว่าเรารวยกว่าเขา แต่มันขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยใช้ชีวิตในทุกๆวันเนี่ยเพื่ออะไร อัลลอฮ์ได้ทรงกำหนดหน้าที่ของเรามาเพื่ออิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ในแต่ละวันอยู่แล้วเราจึงมีหน้าที่กำกับว่าเป็นสามีต้องทำอะไรเป็นภรรยาต้องทำอะไร แต่ ถามว่าถ้าคนเนี่ยก้าวทางผิดไปแล้วอะ อย่างดาราคนเนี้ยเขาก้าวทางผิดไปแล้ว เราเนี่ยในฐานะคนที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยสิ่งที่เราต้องทำอ่ะไม่ใช่การไปซ้ำเติมเขา สิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าถ้าเรารู้จัก หน้าที่ของเราก็คือว่าไปแนะนำว่าเฮ้ยมัน แก้ไขได้นะ กลับมามันไม่สายเกินไปนะ ทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะ หนี้สินที่ค้างกับเพื่อนกับคนที่เขาไว้ใจเราเนี่ยเราต้องคืนนะเวลาที่ผมคุยเรื่องนี้เนี่ย อัลลอฮ์ทรงเมตตาให้ผมคุยได้ถนัดปากมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมเคยผ่านช่วงเวลาที่ผมมีหนี้สินเรียกว่าเป็นหนี้สินมากสำหรับผมนะ สำหรับผมเนี่ยชีวิตที่เริ่มต้นมาจากศูนย์เนี่ย จำนวนหนี้สินที่ผมเคยมีมากที่สุดเนี่ยก็คือ 8-9 ล้านนะคุณผู้ชม มันคือเลขติดลบนะฮะมันไม่ใช่เลขบวก แต่ ผมได้พิสูจน์แล้ว ว่าการที่เราเนี่ย มีเจตนา ในการที่ชดใช้เขา อัลลอฮ์จะช่วยเราจริงๆเรามีเจตนาที่จะคืนเขาอัลลอฮ์จะช่วยเหลือเราจริงๆ ถามว่า มันท้อไหมใจมันร่วงไหม ผมท้อไป3วัน แล้วผมก็ลุกขึ้นมาใหม่ด้วยความเมตตาจากอัลลอฮ์ด้วยการที่ภรรยาพูดอยู่ข้างๆหูผมว่าพี่ท้อไม่ได้นะ ยังมีลูกเล็กที่ยังเรียนอยู่อีกคนนึงนะ ยังมีลูกที่เป็นเด็กพิเศษที่เขาต้องได้รับการดูแลนะ ยังมีแม่พี่อีกนะยังมีแม่หนูอีกนะอายุเยอะแล้วนะแต่ละท่านเลยก็ทำให้ผมรู้ว่าเฮ้ยเราไม่มีช้อยอื่นนะเราไม่มีช้อยที่เฮ้ยฉันจะท้อได้ มันก็ต้องลุกขึ้นมาแล้วมันก็ต้องสู้อ่ะคุณผู้ชม ลุกขึ้นมาสู้ขอดุอาใช้ความคิดทำอะไรได้ นะเราจะหาทางออกทางไหนเราจะหาวิธีการคือ ผมจะไม่นึกถึงว่าผมจะไปยืมเงินใคร ผมจะไม่ไปนึกถึงว่าเอ้ยผมจะปล่อยตัวเองให้ล้มละลายแล้วก็ set zero ใหม่ เพราะอะไรเพราะว่า ไอ้สิ่งที่มันเป็นหนี้สินขึ้นมาเนี่ยผมบอกเลยว่ามันไม่ได้เกิดขึ้น จากความฟุ่มเฟือย หรือ จากการบริหารธุรกิจผิดพลาดไม่ใช่นะครับแต่มันเป็นเหตุผลที่ เอาว่า ผมไม่รู้มาก่อน ก็เนี่ยผมไม่รู้มาก่อนอยู่ดีๆตุ้มเลย อยู่ดีๆก็ตุ้มขึ้นมาเลย นะฮะผมก็ รับสภาพว่าโอเค นี่คือสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบ แล้ว คู่ค้าของเราเนี่ยที่เราเป็นหนี้เขาโดยที่เราไม่รู้ตัวเนี่ย เขาเองก็เดือดร้อนเช่นเดียวกัน แล้วเขาก็มีครอบครัว ดังนั้น ผมจะหนี สิ่งที่ผมต้องรับผิดชอบไปไม่ได้ ผมจึงมี ทางเลือกเดียวคือลุกขึ้นมาสู้ และผมก็ขอดูอาอย่างจริงจังมากนะครับ อัลลอฮ์ก็ทรงเมตตาเปิดทางแต่ทางที่เดินนั้นเป็นทางที่ ต้องเหนื่อยนะ เป็นทางที่ต้องอึดนะ เรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าผมเนี่ยทำงานแบบว่าผมเหมือนผมตั้งใจชาฮีดอะคือถ้าผมจะกลับคืนสู่อัลลอฮ์ขอให้หนี้หมดก่อน วันที่ผมเนียดวันนั้นนะวันที่ผมตั้งใจวันนั้นเลยนะคือ ผมขอดุอาจากอัลลอฮ์ ขอให้ใช้หนี้ก้อนนี้หมดเถอะ ถ้าผมจะเป็นอะไรขึ้นมาเพราะว่าการทำงานด้วยความหักโหมเนี่ย มันเป็นการทำร้ายร่างกายนะคือผมเองเนี่ยต้องยอมรับว่าตอนนั้นเนี่ยผมสงสารร่างกายตัวเองมากนะครับแต่มันเป็นความหักโหมที่แบบ มันเหมือนจะหมดแรงผมก็ต้องฮึดขึ้นมาใหม่หมดแรงก็ฮึดขึ้นมาใหม่อยู่อย่างเงี้ยนะครับ2 ปีครึ่งคุณผู้ชม2 ปีครึ่ง กับบททดสอบที่อัลลอฮ์ได้ทดสอบเงิน ชำระหนี้ก้อนสุดท้ายคือ ล้านบาทสุดท้ายเนี่ย ผมก็ขายทุกอย่างคุณผู้ชมผมจะไม่ยอมเป็นลูกหนี้ที่ชีวิตกินหรูอยู่แพงอยู่สบายแล้วเจ้าหนี้ต้องเดือดร้อนนะผมทำใจไม่ได้1 ล้านบาทก้อนสุดท้ายเนี่ยเป็น1 ล้านบาทที่อัลลอฮ์ทดสอบหัวใจมาก เพราะว่ามีคนที่ห่วงผมเนี่ยก็แนะนำเขาก็แนะนำดีแหละบอกว่าเนี่ย ให้ไปสัก300,000อีก700,000เนี่ยนะ คุณก็เอามาทำธุรกิจแล้วก็ค่อยๆผ่อนเข้าไป แต่ใจมันไม่ได้เพราะว่าผมดูอาว่า ขอให้อัลลอฮ์ทรงเมตตาให้ผมเนี่ยมีเงินเนี่ยใช้หนี้จนหมดนะครับ ก่อนที่ผมจะกลับคืนสู่อัลลอฮ์แล้วถ้าเกิดว่าพอถึงเวลาอัลลอฮ์ให้มาแล้วเนี่ย คือขอแล้วอัลลอฮ์ให้แล้วเราบิดพลิ้วอ่ะ ผมก็เกรงว่า อัลลอฮ์จะลงโทษนะครับ ผมก็ไม่ทำ และภรรยาก็ ไม่ได้คัดค้านผมเลยนะเอาเลยพี่คืนไปให้หมดเลย ซึ่งวันที่คืนไปเนี่ย ผมเองก็ติดเหลือเงินติดตัวกันหลักพันแค่นั้นเองนะคุณผู้ชม มีอยู่ล้านกับไม่กี่พัน ก็ เชิญมาเชิญเพื่อนที่เป็นเจ้าหนี้มาบอกเนี่ย ผมยังจำคำได้เลยว่า เราไม่มีแล้วนะ สถานะที่เรียกว่าลูกหนี้เจ้าหนี้ เราเหลือแค่ความเป็นเพื่อนกัน ผมก็ให้เลย ซึ่ง ต้องบอกว่าถามว่าในขณะที่เป็นหนี้แล้วยังใช้ไม่หมดเนี่ย สิ่งที่ทำให้เราเจ็บปวดมากที่สุดคืออะไร คือคำพูดของลูกและภรรยาของเพื่อนนี่แหละ ทั้งดูถูกทั้งเหยียดหยาม หลายอย่างต่อหลายอย่างมากแต่ ผมไม่เคยโกรธ ถามว่าทำไมไม่โกรธ เขาคงเจ็บอ่ะเขาคงเห็นสามีเขาเดือดร้อนอ่ะ ใช่ไหมฮะถึงแม้ว่าเราจะบอกว่าเฮ้ยผมไม่รู้มาก่อนนะ ฮะทำไมคุณไม่บอกผมตั้งแต่ แสนแรกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ผมก็ไม่คิดอะไรแต่เข้าใจอ่ะว่าคนมันทุกข์อ่ะ เขาก็ต้องโมโหก็มันก็เป็นส่วนหนึ่งในการระบายแต่อย่างน้อยผมก็ได้พิสูจน์แล้วว่า ผมไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูด ไม่ได้เป็นอย่างที่ ภรรยาเขาเข้าใจซึ่งวันที่ให้1 ล้านบาทสุดท้ายเนี่ยภรรยาของเพื่อนผมก็มาด้วยแล้วก็บอกก็ขอโทษนะฮะขอโทษที่อาจจะพูดอะไรไม่ดีหรือว่าลูกสาวเนี่ยแสดงอากัปกิริยาในการแบบที่มันเหยียบย่ำหัวใจอ่ะถามว่าเหยียบย่ำไหมเหยียบย่ำแต่เราก็ต้องรับสภาพผมก็บอกกับภรรยานะว่าอดทน อย่าไปโกรธเขา นะ เราอะทำให้เขาเดือดร้อนเราอ้างไม่ได้หรอกว่าเราไม่รู้ตัวนะ เราไม่รู้เรื่องมาก่อนนะแต่มันคือความเดือดร้อนที่มาจากเรา ก็อดทนไปเดี๋ยวอัลลอฮ์ก็ช่วยเหลือ แล้วอัลลอฮ์ก็ทรงเมตตาเนี่ยนะฮะ เขาจริงๆเนี่ยเขาเป็นคนคือเพื่อนผมเป็นคนผ่อนปรนมากนะเขาไม่ได้แบบเร่งอะไรผมเลยนะ เขาให้ผมชำระแค่เดือนละ 30,000 เองคุณผู้ชม มันก็หลายปีนะแต่ว่า ผมไม่เคยจ่าย 30,000 ผมได้มา อัลลอฮ์เมตตาให้ผมทำธุรกิจผมได้มา100,000ผมคืน100,000เลย ผมได้มา 300,000 ผมคืน 300,000 เลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เพื่อที่จะแบบให้ทุกอย่างมัน ให้มันเขาเรียกความให้ความเดือดร้อนของเขาอ่ะมันหายเร็วๆอ่ะ คือผมไม่ต้องการให้ถ้าผมกลับคืนสู่อัลลอฮ์แล้วผมยังต้องทำให้ใครทุกข์อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นเนี่ย นี่คือส่วนหนึ่งที่ผมอยากจะให้เป็นตัวอย่าง เป็นกำลังใจกับพี่น้องที่อาจจะ ผิดพลาดไปแล้วก็อาจจะเป็นหนี้สินเนี่ยนะครับ ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่า ตราบใดที่อัลลอฮ์ให้เรายังมีชีวิตเนี่ยในดุนยาเนี่ยด้วยอำนาจอันยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์นะครับ เราพูด ซิกรุลลอฮ์ว่าอัลลอฮุอักบัร แปลว่าอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่เนี่ยคือเราต้องศรัทธาและต้องเชื่อจริงๆนะว่าอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนยิ่งใหญ่ขนาดที่หากพระองค์ทรงประสงค์อะไรก็เกิดขึ้นได้อะ คือท่านต้องเชื่ออย่างนั้นจริงๆอะ เพราะผมเชื่อแบบนี้มาตลอด วันที่ผมสตาร์ทอัพวันที่ผมยังไม่ได้เป็นที่รู้จัก วันที่ผมเริ่มต้นกระท่อนกระแท่นนะฮะ วันที่ผม อยู่ในช่วงเวลาที่เหมือนตกที่นั่งลำบากหรือว่าช่วงเหมือนกับล้มละลายอะไรเงี้ย ช่วงเวลาเหล่านั้นน่ะมันเป็นช่วงเวลาที่มันยากลำบากนะคุณผู้ชม แต่การที่ เราเชื่อมั่นในอัลลอฮ์ เชื่อมั่นใน การรับดุอาของพระองค์เชื่อมั่นใน ความ เรียกว่าปรีชาญาณของพระองค์นั้นเนี่ย ทำให้ผมเองเนี่ยเชื่อในอัลลอฮ์ว่า หากพระองค์ทรงประสงค์อะไรก็เกิดขึ้นได้ ในชนิดที่แบบ สมองความคิดจินตนาการเราไม่มีทางนึกออกอะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ดังนั้นเวลาที่ผมเจอปัญหาผมจึงเชื่อมั่นในอัลลอฮ์ว่าอัลลอฮ์จะให้ถึงสิ่งที่ดีกว่าอัลลอฮ์จะให้ทางที่ดีกว่าแต่ว่า สภาวะของบ่าวเองเนี่ย ต้องขยันน่ะคือเราต้องสู้ใจเราต้องสู้เราต้องพยายามและเชื่อมั่นพยายามเชื่อมั่นดูอาพยายามเชื่อมั่นดูอาทำอย่างเงี้ย ซ้ำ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  ไม่นานนะ พระองค์จะทรงเมตตาให้ทางออกที่ดี ขึ้นอยู่กับว่า สิ่งที่เราต้องการจริงๆเนี่ยคืออะไร ถ้าสิ่งที่เราต้องการจริงๆคือ การทำตามสิ่งที่อัลลอฮ์สั่ง ถ้าความรู้สึกนะในใจเราเป็นอย่างนั้นจริงอินชาอัลลอฮ์ อัลลอฮ์จะเมตตาให้ในสิ่งที่คณานับไม่ได้ ผมเองเนี่ย เวลาที่ผมทำธุรกิจ เพื่อนต่างศาสนิกบอกว่ามีฤกษ์มียามมีอะไรผมบอกไม่มี แต่ที่นั่นต้องมีละหมาด หมายความว่าการทำธุรกิจ ต้องไม่ลืมอัลลอฮ์ ผม ทำกิจการโดยที่ไม่ได้ไปกู้เงินมาผมไม่ได้กู้เงินมาในการทำธุรกิจเลยนะฮะ ไม่มีประวัติการกู้เงิน OD ไม่มีนะฮะ ขอเริ่มต้นเล็กๆให้เหมือนกับนกน้อยที่สร้างรังแต่พอตัว ค่อยๆก่อเหมือนอิฐทีละก้อน อดทนรอคอยมานะขยายไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งเนี่ยผมมีสาขา ธุรกิจของผมเนี่ยถึง5สาขาผมมีพนักงานไม่ต่ำกว่า60คนในองค์กรนะคุณผู้ชม รายจ่ายเฉพาะค่าพนักงานเนี่ย เป็นล้าน ค่าเช่าที่ เกือบล้าน นะฮะ ค่าสินค้าค่าโอ้ทุกอย่างมันมหาศาลไปหมดเลยคุณผู้ชมในความรู้สึกของผมตอนนั้นแต่ว่า ท้ายที่สุดแล้วอะ หากเราทำอะไรผิดพลาด แล้วอัลลอฮ์เตือนเราด้วยการให้เรากลับมาอยู่ที่จุดต่ำที่สุด จงรู้ว่าอัลลอฮ์ทรงประสงค์ให้เราเนี่ยขัดเกลาตัวเอง อัลลอฮ์ไม่ได้เกลียดเรา พระองค์ทรงให้เรามีสติ และพระองค์จะทรงเมตตาให้เรากลับไปจุดเดิมหรือที่ดีกว่าเดิมครับอินชาอัลลอฮ์ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้อินชาอัลลอฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ